ครับผมสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาตก
สวัสดีครับ
กระสูบกันนะครับ ก็มีน้าเบิร์ดน้าบุ๋มนะครับ มากันสามคนนะครับ ผมวันนี้ นานแล้วครับไม่ได้ลงคลิป คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายส่งท้ายปีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะกัดดีหรือเปล่านะครับ วันนี้ ก็บรรยากาศหมายก็ จอกดอกจอกจะเยอะหน่อยนะครับ ก็มีป่าผือป่าปือ เดี๋ยวมาดูกันจะเป็นยังไงนะครับผม
คือบ่คุ้น
ในผ้าอยู่เสย
หัว มองสิ คิดมองอยู่
โอ้ยผ้ามันขามม่องไปไหม นั่นดอกข้างของม่องข้านปวด
นั่นเลยนะนั่นก็คุณ
มันได้ถือหมองป่าอยู่ ไปถือหลุมมันนี่ โดน
พี่อยู่
หลุด
ถึงแล้วบ่
แม่งเลย
ปากกัดก็มีปากมีเสียงแหน่
โรบีวะ
ไปหามั่งซีดปานนั้น มานำกันอยู่
เห็นบ่เห็นขั้นมองยัง
บ่เนี่ยบ่ทัน
บ่ตามอีกนะเจ็บ ไปเดียวนี่วะ อะไรวะ แหนงานน่ะเงินปลา
<laughs>
จะเมียบอกว่า
บอกแม่บ่ได้มาแท้จม
เอ้าจมมือเป็นยัง จมภาษามือ
ตายกินเลย
ของแล้ว
ป่าเด่น
ของ ป่ามันจะใส่อยู่นี่
กดดึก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 ก็ว่าป่าอยู่นะ
มันของแหน่นี่แม่
กินเหมือนเอาป่า
ปลาอยู่
ตัวแรก
มาแล้วจ้ะแต้มแรก
งามเลยวะ
ตาบอดมั้ง
โอ้ยกระตาดีนะแต้มแรกนะครับผม กระสูบจุดนะครับ โอ้เสียบเขาตรงใดนี่ ปวดบ่ออก
แต่เราไม่อยากอยู่เลย เปลี่ยนไหมครับ
เอ้า กิ๊บจะหักแล้วนะเปลี่ยนบ่อยนะ ปลาอะไรมาตัวงามที่เบิด ช่างบุ๋มโดนนะครับใสสวยด้วยนะครับ
เป็นไงเลย
สามขีดได้ปะ
โอ้นี่แหละนี่แหละ
ใส่ทางใส่ โอ้บ่เห็นดอก
หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มผู้คนลึกเบิดต้น
บางบักเบิดอยู่บ่เห็น
ดังควบเลยนะครับ
ไล่มาบกัดวะนี่แม่ อ่านะเบิร์ดเมื่อไหร่ไข่จะแตกครับ
โอ้ยเย็บปลายมือกัน โอ้แต่เย็บบ่อยนี่แหละ เอาไปเห็นข้างนอก ระเบิดต้องแก้แล้วนะ
นี่
ต้องใส่แก้แล้ว
ตัวแรกครับ
อ้าว
เหยื่อหน่อย
เดี๋ยวครับหนึ่ง
เหยื่อหน่อยเป็นสัตว์ละ
สามสิบแปดเนาะ
กูมีกูยังไม่ใช้เลย หน่อยหมด
ไม่จะเขาเลย
ฟาดปากกาเลยฮะ
ก็รู้สึกยังเนาะ
แต้มสอง
เฮ้ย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 ตายแล้วสิครับ
เนี่ยน้อย
ไม่ตายหรอกครับเขาก็มาแล้วค่ะ
นั่นเหรอ โอ้ยตายแล้วไม่ใช่เจ้าของเลยเนี่ย
ไม่ตายหรอกครับ <laughs>
มันเป็นตัวทำเหนียวแล้วนี่ ไม่กินอยู่ทั้งจอกเลยกินสันเอาปาก
มันดักอยู่เดียวดิ
อืม
มันดักท่ากินอยู่แล้ว แต้มที่สองนะครับ
ขึ้นจอกเลยตุ๊บตุ๊บตุ๊บเนาะเออ มนมน โอ้เหนียวมันเลย แม่กัดห้ากันนี่ตัว
จังหวะหลุดออกจากเนี้ย
โอ้ไล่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 
จังหวะหลุดออกจากเนี้ยแล้วมัน ต่ำนะ ปึ๊กเลย
โอ้สั่งเด็กสามสิบแปด
มันก็จะใส่ตัว
ได้เห็นตรงเดียวกับแอกงามอีก ถึงเราเนี่ย
ว่า
โอ้
ลุด
ติดเรือให้ไวเลยมึง ตัวที่สามนะครับ ใสสวยด้วยครับตัวนี้ กระสูบจุดนะครับหมายนี้จะไม่ไม่ไม่ค่อยมีกระสูบขีดนะครับ อ่านี่นะครับสีทอง สวยงาม ไป โอ้
โอ้นั่นดิ
กินวัทิโยกเนี่ย
เบิดศรัทธาแล้วเอากินเจียวดีกว่า เขาต้องซักรักว่ะทำปลากินอยู่เลยน่ะ
ทักก็ทักครับนะ
อืมตั้งแต่เดียว
โอ้
โอ้ตัวใหญ่วะ
ใสสวย
โอ้ใช้สี
โอ้บอกใหญ่ได้หนุ่ม
ซักรักไหมแล้วลูก
ใสสวย
ซักรักมัดเดือมัดเดือ
คิปเปอร์นี่บ่นี่
ยกด้วย
อ๋อนี่ โอ้ยเสียว่าโอ้อยู่รถ
คิปเปอร์ข่อยมีอยู่อยู่ในกระเป๋าเนาะ โอ้ตัวนี้สวยมากครับท่านผู้ชมโอ้ย สุดยอด
นี่นี่ นี่ดีด้วยโอ้โหเลย
สวยๆนะครับ
ตายเพราะกูที่ไทยมันมัน ตายสิครับ
โอ้ใหญ่มากครับ เบิด สักภาพหน่อย
นี่นะ โทรศัพท์กูบ่
ฮะ
โทรศัพท์กูบ่
โทรศัพท์กูอะไรจะกูจกให้
ไม่ว่า
นี่บ่
อ่ะอ่ะ
ต้องนอน
อ่ะนอนนอน
โดนเดือดตัว
ย้อนบ่
โดนอยู่ ปวดตุ๊บ
ได้ข่าวว่ากินแอคเบาๆช้าๆเหรอ ป่ามันเย็นบ่ค่อยติ่งขี้เร็วบ่ได้จั่งใด เด็กชายคนนั้นดูง้อยเหงา
ลองเพลงเป็นไรแบบ ลองเพลงเยอะ
ร้องแค่ยามมันจำเป็น เล็กตัวเราก็สั่ง ฮะ
นี่เอาแบบกินอยู่ข้างๆ ฝ่ายของมึง
โอ้ตัวรุดนี่เป็นโลหนึ่งต่ำแห้ง
โอ้เครื่องโลกว่าคักเลย
พอได้โลกลัวพุ่นเลย
บ่จุดนะ
เออได้ถามเพิ่นนี่เด้มันสวบอันนั้นเนาะ
ป่าว่าสี่ห้าปีแล้ว
ต้นต้นเพื่อนเขาเขาตัดหากมันนะ
อืม
พายเรือไปสวบเล่นตุ้มตุ้มเขา
เอาไปเราเลย
เขา
หันหลังมา
ตาตะเภา
ยามันกัดบ่ถืกพอ ย้ำสิครับ เดินนะครับผม ใส่มาตรฐานนะครับ
หลังไถ่หมูตลอดเหมือน เสมอแล้วก็จะกลับไป
ไม่เอาของข่อยบ่ได้เด้อข่อย แขกนี่นี่ ใส่แขกนี่นี่
ตัวที่ห้า
ไม่มีสิทธิ์แทง ใส่แขก
กูก็บ่ได้ย้านมึงดอกเบิด
ว่าโหลดเจีย
มึงสิไปจักแต้มมึงก็ไปโลด
ยังว่าเพื่อน
ว่าถ้าพูนคุ้มเรืออยู่หั่นจะไปเท่านั้นล่ะ ไปไม่ไล่ต้องอยู่เลยกลางกอง
นี่เป็นอะไรของฉันวะ
แต้มที่เจ็ด <laughs> เจ็ดนะครับปล่อย ตัดไปแล้ว ตัวเล็กนะครับเมื่อกี้
กูได้ตัว
หก
จำดีเดี๋ยวจำแม่นเลย เราจะจังหวะเที่ยงระบาดนี่
เออโอ้ตึบเลยครับตัวนี้
ป้าตัวงี้ป้าถูกไหม
ใหญ่นะครับโอ้ปลาบัว
อย่างเงี้ยนะ
ตัวนี้ไซส์สวยนะครับอู้หลุด
รู้แล้ว รู้แล้วรู้แล้ว
อู้บหลุดบหลุด
แม่งลง
โอ้ไซส์สวยนะครับตัวนี้โอ้
อืมคือพระเอกใช่ไหมมันนี่วะ
เฮ้ย เต็มปากนะครับ
คือหมาใช่ปะเอาโดนโดนเหมือนกันครับไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
ใหญ่นะครับตัวนี้
คู่กันเร็ว
กัดเต็มปากเลยครับ
มันหวานลงเหนือด้วย ถือว่าใหญ่อยู่นะครับ โอ้จังหน่อย
เรียบร้อยครับผม ใสสวยใสสวย ตึบๆเลยนะครับ สิบดเกือบเครื่องโลกรุ่นนี้ เบิดเบิดเบิดเหยียบไปนะ สิโดดออกเรือ ใหญ่บ่หน่อยก็นับหนึ่งหั่นล่ะ
กินบัดจมไม่ดียังเนาะ
แต่บ่มีไผใหญ่เท่าตัวกูตัวนั้นเด้
แมนยังบ่ได้ไงเขาเจ้าตัวอยู่ ตัวไม่ไง สองตัวแล้วจะได้ไงนะ นี่นะ
อืมอู้ตึบอีกแล้วอู้
ปาดตัวจนเลียน เด็กออกเลยว่ะ
เบรกออกเลยครับท่านผู้ชม บ่ปานใดวะมันไปแห้งบ่
โอ้ยหัวใหญ่อยู่ซ้ำของไอ้บุ้มเมื่อกี้นะ ขีดความ ออกชื่อ
เออ ใสสวยอีกแล้วครับ
บอกเลยนะ
อยากบอกเล่นนะ
สีท่วมหัวได้บ่นี่ พ่อมอยู่กอบัวกอเดียวเลยนะ
ตึบดีจริงๆหัวแดงหัวแดง แต้มที่เก้าแล้วนะครับท่านผู้ชม
เหนื่อย ตัวหน้าตัวตา
อู้ยตัวปลาไหมเอ๊ะ
เอาสามแต้มไม่โกหรอวะ หน่อยไปเอาเบิด ไปแล้ว เออมันแสงงามลงหนึ่งเนาะ
สามตัวรวดเลย
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังกัน
นี่บอกเลย
ได้ยามเด้อฟาดน้ำตาหลุดมาเด้อมึง
โอ้
หากระแสแล้ววันนี้
วนวนก่อนเลยดิ
กวนเฮาให้เด้อนี่หั่น
ไปเมืองไปไป
อย่าทำตัวอ่อนแอจั่งซั้น
นอนนี่อยู่เห็นโตปลาเพิ่นได้มาแล้ว น่าโคตรหายเลย
ใส่หมูตัวนะ หลายจะเตรียม บ่มีป่าใส่
ถ่ายรูปไปยั่วคู่โอ้ย ส่งไป
อู้ตืบอีกแล้ว อีกแล้วครับ
เก่าเลยวะ
บ่ปานใดตัวนี้
สี่แต้ม
อีโดนอีกแล้วครับท่านผู้ชม
ไม่แหวนบ่ล่ะกล่อง
นี่ สร้างได้ยักแต้มแล้วก็
มึงรับนับกูได้มึง
ฮะ
นับกูได้มึงได้ ถ้ากูลืม
บ่รู้มึงได้ยักแต้มตอนนี้แต้มที่สิบนะครับ
ไม่ได้แปด
แม่นบ่
แปดแปด
แปดหรือเจ็ด
แปดแล้วเจ็ดตะฝุ่นแล้ว
แต้มที่สิบนะครับแต้มนี้ ครับผมตอนนี้ก็
กล้อง หันกล้องมาดีนะ
เริ่มจะค่ำแล้วนะครับ ก็ใกล้ถึงเวลากลับบ้านแล้วครับ
อ่อนครับอ่อน
ปลาก็ประมาณนี้นะครับผมได้กันเยอะอยู่ก็ไม่ได้ถ่ายทั้งวันนะครับถ่ายตั้งแต่ช่วงเช้า ก็เต็มรังพอดีนะครับ
สรุปแล้วสรุปแล้วก็
เต็มรังพอดี
อ่อน อ่อนไหมนะอ่อนไหม ไม่เป็นไรขาดกันได้สองสามแต้ม
คำละ <coughs> ไปไปขึ้น แพ้แต้มเดียวกับแพ้แม่มันนี่
แหมแพ้ก่อนละตัวนี้หน่อยนะนะนะ นะมึงตัวแล้ว
โอ้ยตัวแพ้กับแพ้ผสมศักดิ์ศรี
เหรียญทองมาฟองก้อนด้วย
แซนเอามาเบิ่งด้วย
เหรียญทองมาฟองก้อนด้วย ปลาชนะเลิศตัวนี้
เออ
บนหาขาไปเลยเนาะ
อืม
โอ้ที่ชนะขัดปล่อยมันก็ไม่อย่างนะ พอได้
เตรียมทั้งจูรูเว้ย บ่มีหอดหมองฟิว
หนาวพอดี
มันถ้าเอามาเลี้ยงมันจะงามแต่ว่า
อ๋อ
แพ้นะครับวันนี้แพ้ช่างผมหนึ่งแต้ม <laughs> เจ็บใจเลยวะ
แต้มก็แพ้แล้วนะ
เจ็ดตัว
เขาเอิ้นหอย
ครับก็
แปดสิบตัว
ค่ำแล้วนะครับก็ถึงเวลาต้องขึ้นแล้ว ปกติก็ขึ้นมืดนะครับแต่วันนี้ เมียโทรตาม
ประมาณ
ครับผมคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แล้วกันเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับวันนี้ หลังจากขึ้นฝั่งมาครับไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยครับเทียบจากฝาท้ายรถเอาแล้วกัน เกือบเต็มฝาท้ายนะครับ ยาวนี่ครับดูมือผมคืบหนึ่ง เกินคืบนะครับ ก็ได้กันเยอะพอสมควรนะครับวันนี้ ไซส์สวยๆอย่ามาเว้า
ตัวใหญ่มีแต่ผมได้นะครับนะ
เนี่ยตัวใหญ่สุดของข่อยนี่
นกนี่กับบุบินมาเนี่ยเนาะ
ได้เยอะอยู่นะครับวันนี้ มากันสามคนนะครับน้าเบิร์ดช่างบุ๋ม
ไข่อ่อนฮะไข่อ่อน
น้าเบิร์ดครับอ่อน ผมคนกลางๆครับ <laughs> แค่จะเตรียมเดียวนึงจะแท่งหลายๆ
เฮ้ยแพ้คือก่อนเลย
<laughs> แค่เตรียมเดียวนึงก็แท่งเข้ามาสั่นเดียว
อันบุรุษนะนี่นะ
ใครไม่ได้มาด้วยก็เสียใจด้วยนะครับเพื่อนๆ โอ้หลายหลายหลายเต็มฟ้าไทย
เป็นร้อยครับวันนี้
บ่ฮอดดอกหาว่า
เฮ้ย นับแม่
แปดสิบกว่าอยู่
แปดสิบก็
บ่แม่นบ่
บ่ฮอด
เจ็ดสิบนี่บ่ นับแม่นบ่ เมื่อนั้นเต็มฝาท้ายที่เขาได้หลายสุดแล้วก็อีกอีกอีกไอ้ไอ้ฝานั่นเนาะไปกองใส่มันเลี้ยงมาได้
เอา เอานับนับ นับนับนับ ได้อีกตัวนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สี่เจ็ดสิบแปด เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าหกห้าเจ็ด ห้าแปดห้าเก้า สิบหก เอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าเอาบ่ฮอดตัวนี้ บ่ฮอดเจ็ดสิบจ้อย
หกสิบห้าตัวนะครับ หกสิบห้าตัว
ถือบุละเศร้าหนึ่งเหรอเนี่ยนี่ ปล่อยประคองกันนะ โอ้ย
แต่เบิดหลบดู
ปล่อยตายจ้อย
เฮ้ยคักเลยวะ
เลื่อมนะครับ
เต็มฝานะครับ
ไปซิ่วอีกบ่พอดิตายจ้อย ไปได้น่าใส่พอดี